สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Doctor V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยนะครับ เพื่อนของท่านครับ รายการ Your Friend is a Doctor เป็นรายการสาระความรู้ด้านสุขภาพนะครับ ที่คุยกันสบายๆสไตล์มีเพื่อนเป็นหมอนะ โดยเฉพาะช่วงนี้เราก็คุยกันเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นหลักนะ เพราะว่ายังเป็นประเด็นที่คนสนใจอยู่นะครับ มีหลายมีเพื่อนๆหลายคนนะ ก็เสนอว่าอยากให้คุยเรื่องอื่นบ้างนะ ได้ครับ เดี๋ยวจะเอามาเข้าคิวไว้นะ ก็จะพูดคุยเรื่องอื่นๆบ้างก็ได้นะครับ หลังจากที่ผมอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะ สามสี่ วันละสามวันสี่วันแล้วเนี่ยนะ ก็สิ่งที่พบอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า โอ้โห เงียบครับเพื่อนๆครับ เงียบจนจนน่ากลัวจริงๆนะ ทุกครั้งที่ที่ผมมาเชียงใหม่สมัยอายุก่อนโควิดนะ เชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่คึกคักมากๆเลยนะ ไปไหนมาไหนก็เห็นคนเห็นคนเที่ยวเห็นคนกินเห็นคนซื้อของเนาะ แต่หลังๆเนี่ยช่วงหลังๆมาเนี่ยหลังโควิดนะผมมาเชียงใหม่สองสามรอบแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่มาเที่ยวได้สบายใกล้ๆบ้านนะครับ เงียบจริงๆนะ โดยเฉพาะที่เมื่อคืนเนี่ยไปเดินที่ตลาดอนุสารณ์นะ โอ้โห เห็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วสงสารจริงๆนะ เศรษฐกิจนี่ย่ำแย่จริงๆเลยนะครับนะ ร้านอาหารที่เคยเต็มไปด้วยผู้คนเนี่ยนะ เอ่อ เหลือวันหนึ่งสี่ห้าโต๊ะนะ คนเรื่องเคยจ้างกันวันหนึ่งยี่สิบกว่าคนนะ ลูกจ้างที่อยู่ในร้านเนี่ยนะ ก็ลดพนักงานลงเหลือห้าคน โอ้แต่คุณภาพอาหารอะไรยังดีอยู่หมดทุกอย่างนะครับนะ ก็ ผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยแหละ พวกเราคงเวลาที่รัฐบาลท่านให้ออกมาเที่ยวมาช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย ผมว่าพวกเราก็คงจะต้องออกมาท่องเที่ยวกันบ้างนะ แต่ยังไงก็ตามการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องรักษาระยะห่างนะ มี physical distancing แล้วก็หน้ากากนะครับ ต้องติดตัวเสมอนะหน้ากากนะ ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่นะครับ อย่าเพิ่งประมาทโดยเด็ดขาด เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยหน้ากากเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันโรคได้ ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ลิฟต์ต่างๆที่มีคนแน่นๆจริงๆก็อย่าไปขึ้นมานะครับนะ เอาเท่าที่เท่าที่เราทำได้นะในส่วนตัวของเรานะ คนอื่นไม่ใส่อย่าไปเตือนเขานะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเขาเขาว่าโดนทำร้ายร่างกายกันได้นะ ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจไม่ดีคนก็คงจะเครียดกันเยอะด้วยนะ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมนั่งคุยจากนอกสถานที่นะ ยังอยู่ที่โรงแรมเดิมนะครับ ก็เงียบผิดหูผิดตานะ เพราะว่าผมมาเชียงใหม่ผมก็ชอบที่จะมาพักที่โรงแรมเนี่ยนะ ก็ปกติก็จะคลาคร่ำไปด้วยผู้คนนะ ตอนนี้ก็เงียบนะ นั่งกินข้าวเช้าก็นั่งกินกันอยู่ไม่กี่โต๊ะนะ จากห้องอาหารใหญ่ก็ก็ย้ายลงไปห้องอาหารเล็กนะครับ ก็น่าสงสารจริงๆ น่าสงสารทุกคนเลยนะ ทั้ง ทั้งผู้ประกอบการแล้วก็แล้วก็พวกเราทุกคนนะที่จะมาท่องเที่ยวก็เงินทองก็คงจะ ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วกันไม่รู้จะทำยังไงนะเรื่องเทคนิคทางการเงินต่างๆก็สอดแทรกไปให้แล้วสองคลิปแล้วนะครับเอาไว้เดี๋ยวจะมีคลิป สอนเก็บเงินอีกนะ <laughs> นะสำหรับวัยรุ่นนะครับนะถ้าเพิ่งเริ่มทำงานอะไรเงี้ยจะเก็บเงินยังไงให้ได้เยอะๆนะหรือแม้แต่คนวัยกลางคนก็ตามนะถ้ายังพอเก็บเงินทันเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมา เล่าให้ฟังละกันว่าวิธีการเก็บเงินเนี่ยเก็บยังไงให้เราสบายใจที่สุดนะครับแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าด้วยนะ วันนี้นะครับเป็นวันที่ผู้ติดเชื้อในโลกเนี่ยนะพีคพีคขึ้นอีกแล้วครับเพื่อนๆครับมีผู้ติดเชื้อในโลกเนี่ยนะวันเดียวเมื่อวานเนี่ย สองแสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ total case ทั้งโลกเนี่ยนะครับมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ตรวจพบแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนนะครับเอาเฉพาะเมื่อวานวันเดียวนะมีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ แต่ยังไงก็ตามตัวเลขก็ยังมีคนที่เป็นแล้วหายนะ เป็นแล้วหายก็ สิบสี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับ มาดู active cases มักนะครับ active case ก็คือคนที่ยังป่วยอยู่ในขณะนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยมีอยู่ หกล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสิบสาม คนนะ ก็เป็นผู้ป่วยที่อาการเบาๆ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆครับโรคนี้เป็นแล้วก็ตอนนี้อาการไม่หนักนะ ก็ หกล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก คนนะครับมีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักนะอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะ ถึงแม้หนักน้อยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยก็รวมกันแล้วเนี่ยก็ยังเสียชีวิตอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ close case เอา close case นะที่ปิดเคสไปแล้วเนี่ย สิบสี่ล้านแปดแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับก็มีหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปนะตัวเลขที่บอกไปแล้วแต่ก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะจากโรคนี้ เจ็ดแสน กว่าคนนะรวมเนี่ยจากที่ close case เนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยคนที่ป่วยคนที่ ปิดคดีแล้วเนี่ยก็อาจจะรวมกันประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็ vary ไปตามพื้นที่ต่างๆนะถ้าไปติดโควิด สิบเก้า อยู่ในแถวเอเชียเนี่ยเอาจริงอ่ะเสียชีวิตน้อยนะโดยเฉพาะที่เวียดนามสิงคโปร์ญี่ปุ่นประเทศไทยเนี่ยเอาว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยนะน้อยน้อยมากๆนะครับแต่ถ้าไปติดอยู่แถวยุโรปนะ ก็อเมริกาเนี่ยผู้เสียชีวิตก็อัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นนะครับ ผมเอากราฟอันนี้มาให้เพื่อนๆดูเห็นไหมครับว่า โควิด สิบเก้า เนี่ยทำท่าจะต่ำลงจะต่ำลงแต่ว่าก็ peak surge ขึ้นไป surge ขึ้นไปนะเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอก สองแสนหกหมื่น กว่าคนนะครับ ในไม่มีทีท่าที่จะลดลงเลยนะ การรักษาเนี่ยพวกเราผมเชื่อว่าทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยการที่เราจะให้โรคนี้เนี่ยผ่อนผ่อนลงหมดไปเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญมากๆที่สุดก็คือ การป้องกันนะก็คือวัคซีนนะและก็การปฏิบัติตัวของพวกเราเองนะ ทีนี้มาดูประเทศต่างๆทั่วโลกบ้างเอาเฉพาะหน้าแรกก็พอนะเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับ ก็สหรัฐอเมริกาครับเมื่อวานบวกเข้าไป ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด คนนะครับก็รวมทั้งประเทศเนี่ย ห้าล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนไปแล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่บราซิลรองลงมานะครับเมื่อวานวันเดียวบวกไป สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คนนะก็สามล้านกว่าคนแล้วนะ สามล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบ คนนะครับ ประเทศแถวเราก็คืออินเดียครับเพื่อนๆครับอินเดียเนี่ยเมื่อวานบวกเข้าไป หกหมื่นห้าพันหกร้อยเก้า คนนะครับก็รวม สองล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง คนเนาะที่อินเดียเนี่ยประชากรเยอะมากแล้วก็การสาธารณสุขเอาจริงๆก็ยังไม่ได้พัฒนาไปไกลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราการติดเชื้อเนี่ยผมว่าคงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่งเลยแหละนะ ดีไม่ดีจะแซงหน้าคนอื่นๆได้ด้วยนะ ถัดลงมาอันดับสี่คือรัสเซียนะครับเมื่อวานบวกไป ห้าพันหกสิบห้า คนนะรัสเซียก็ เก้าแสน กว่าคนนะครับ แล้วก็เซาท์แอฟริกานะถัดลงมานะเอาประเทศแถบเราบ้างนะครับแถบเราที่อยู่ในหน้าแรกเนี่ยนะครับก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยก็บวกเข้าไป หกพันสองร้อยสิบหก คนนะรวมผู้ติดเชื้อในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ คนนะครับ แล้วก็ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับบวกไป สองพันสามร้อยเจ็ด คนนะรวมประเทศอินโดนีเซียมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนะครับ ที่ประเทศฟิลิปปินส์นี่ก็ หนักหนา มากๆเลยนะครับหนักหนา มาดูในประเทศไทยบ้างเห็นไหมครับเพื่อนๆครับประเทศไทยเนี่ยก็พบผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่อยู่ใน state quarantine เนี่ยนะเมื่อวานบวกไปอีกสิบเจ็ดคนนะก็สะสมไป สามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับเอาจริงๆมาจากต่างประเทศตรวจเท่าไหร่ก็เจอนะมาจากต่างประเทศตรวจเท่าไหร่ก็เจอนะเมื่อวานตรวจสิบเจ็ดคนรู้สึกจะมาจากอเมริกาสิบ สิบกว่าคนนะนะเยอะมากนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยมีคนที่หายแล้วจากโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นอีกสี่คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนที่หายแล้วในประเทศไทยเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะครับทุกคนที่ป่วยเนี่ยยังต้องนอนโรงพยาบาลนะครับอยู่ในโรงพยาบาลหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนนะแล้วก็มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งหมดคงที่มาตลอดนะห้าสิบแปดคนเห็นไหมฮะ ถ้าถ้าป่วยมาเนี่ย ในช่วงหลังๆเนี่ยเราจะพบว่าการป่วยเนี่ยเกิดขึ้นในคนหนุ่มสาวเนาะคนอายุมากๆเนี่ยก็น้อยลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้าไปติดในคนหนุ่มสาวเนี่ยโอกาสเสียชีวิตก็จะลดลงด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขต่างๆที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะในเช้าวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็น สิ่งที่คอยกระตุ้นเตือนให้ทุกท่านนะ ออกมาใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับไปไหนมาไหนมี social distancing ใส่หน้ากากนะครับมีโอกาสก็ล้างมือเนี่ยอย่างของผมเนี่ยก็พกเจลล้างมือไว้เลยนะล้างมือไว้นะครับพกเอาไว้นะเราต้องป้องกันตัวเราเองให้ดีที่สุดนะครับ ก็ เอาละแค่นี้แหละวันนี้โอ้เกือบสิบนาทีเหมือนกันนะพูดไปเรื่อยๆนะ ก็เพื่อนๆครับอย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปที่ ที่เที่ยวที่อีกที่หนึ่งนะมีเพื่อนๆแนะนำนะแล้วก็เมื่อวานพยายามจะจะ search ไปนะ ชื่ออะไรนะ ฮิโนกิ ฮิโนกิแลนด์นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆแนะนำว่าให้แวะกาแฟดอยช้างแม่ริมซึ่งเป็นกาแฟดอยช้างที่ใหญ่ร้านกาแฟที่ใหญ่ที่สุดนะเดี๋ยวจะแวะด้วยนะเดี๋ยวก่อนจะไปฮิโนกิแลนด์ก็จะ แวะไปกราบหลวงปู่เปลี่ยนก่อนนะที่วัด นะครับก็ โอเคโปรแกรมวันนี้ไปฮิโนกิแลนด์กลับมาคงหมดละมั้งนะเดี๋ยวกลางคืนนะแต่คงไม่ทำเป็นบล็อกแล้วอาจจะเอารูปสวยๆนะครับมาทำเป็น เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะเก็บเอาไว้นะครับเผื่อเอาไว้ดูเองนะแต่เพื่อนๆใครอยากดูก็ยินดีครับ ก็ไปแล้วครับเพื่อนๆครับวันนี้สวัสดีนะครับ